ครับสวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ผมสิมาทดลองยิงเบิ่งครับว่า มันเสียจังไงเนาะครับมีพี่น้องถามมาว่า มันยิงได้จังไงเนาะครับ เดี๋ยวสิมาลอง ยิงให้เพิ่นได้เบิ่งเนาะครับ มื้อนี้ผมเติมลมมาอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับนี่ หนึ่งพันสี่ร้อย พี เอส ไอ แต่ผมสิบ่ยิงจนมาเหมือนเนาะครับผมยิงฮอดฮอดพัน พี เอส ไอ เนาะครับ ว่ามันเสียจังไงเนาะครับ เดี๋ยวมา รับชมกันเลยครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ครับพี่น้องเกา แย่ยี่สิบเมตรนะครับ นี่ครับ จาก พันสี่ เหลืออยู่ พันสองเกือบพันสามครับได้ยี่สิบเมตรครับ ก็ เทียสิฮอดพันหนึ่งนะครับก็สิประมาณ เกือบสามสิบสี่สิบแล้วครับพี่ครับตกห้องหอดห้าร้อยต่ำกว่าห้าร้อยยังไงครับปืนผม เกือบห้าสิบแล้วครับผมว่า แต่ว่าลมความแห้งของมันนี่ที่อยู่ประมาณ พันสองพันสามครับความแห้งของปืนครับ ช่วงพันสี่นี่บ่ถอยครับ พันสอง พันสาม ต่ำอยู่ลงมาปันวางสี่ร้อยครับ สิแห้งเลยครับปืน แต่ว่าช่วงเสถียรที่สุดก็คือ จากพัน จากพันพันสองมาหา มาหกร้อยนะครับสีเสถียรครับลม ครับคลิปนี้ก็ มีสมีแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมในลงคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ